ฟ้าวเร่งให้เจ้าของให้ได้หนึ่งในล้าน คือจั่งยายวันแม่วันลาวบอกเนาะ แม่วันบอก ป้ามดก็ดีค่ะ รุ่นพี่หลายคนที่เขาผ่านคลิปเรียวมาแล้ว ผ่านสตรีม สตรีมก็คือคลิปยาวนะคะ คลิปเรียวก็คือคลิปสั้น ผ่านมาแล้ว โพสต์ก็ผ่านมาแล้ว ผ่านส่วนสุดแล้ว พวกเราก็บอก อันนี้คือครีเอเตอร์ แต่ว่าเวลาเฮ็ดงานเฮาอย่าเครียดค่ะ ม่วนๆ ไปโลด ม่วนๆ ไป แม่นจั่งใดก็โทรศัพท์เป็นของเฮาอยู่แล้วล่ะ บ่ได้ยืมของผู้อื่นมาเล่นเนาะ <laughs> เล่นโทรศัพท์เจ้าของเด้ค่ะ บ่ได้ยืมผู้อื่นมาเล่น หน้าที่ครีเอเตอร์ก็คือแยงแว่นเนี่ยล่ะ เนี่ย เว้ากับกระจก เว้ากับแว่นเด้เนี่ย เห็นเจ้าของอยู่เนี่ย เห็นเบิดซุอย่างเนี่ย แว่นมันเป็นจั่งใด ตุ้มหูเป็นจั่งใด ทรงผมเป็นจั่งใดเนี่ย แยงแว่นบักคักๆ เลยค่ะนี่ แยงแว่นทำงานเด้นี่ อันนี้ก็ซุมย้อม ซุมสิหงอกแหน่ ซุมย้อมแหน่จ้ะ ผู้มักสีขาวก็ปล่อยเลยเด้นี่ อันหมู่แม่แจ๋วสาวขอนแก่นนี่เพิ่นปล่อยไปหลายคนแล้วค่ะ เพิ่นบ่ย้อม แม่แจ๋วเพิ่นบ่มักสีขาวเนาะ มันแล้วแต่ผู้มักเด้ค่ะ สีแดงสีส้มก็มักอยู่ดอกจ้ะ มักสีน้ำตาล ไปจั่งซี้ ออกแดง ออกม่วง ออกหยังไปจั่งซี้ล่ะ บ่มักสีขาว ก็เลยย้อมค่ะ ผู้ลางคนว่าคือบ่ปล่อย บ่ทันได้พอปล่อยเนาะจ้ะ <laughs> คุณตานี่ 90 ปีแล้ว เอาพ่อคือย้อมอยู่ เอาพ่อก็บ่ปล่อย พ่อบ่มักสีขาวว่าซั่น คุณตาพ่อธงชัย คุณครูธงชัย พ่อแม่แจ๋วเนี่ยล่ะ 90 ปีแล้ว ลาวก็บ่ย้อมเด้ ลาวตายแล้ว ลาวไปอยู่สวรรค์กับยายเที่ยงแล้วค่ะ ไปอยู่นำกันแล้วจ้ะ ค่ะ มีความสุขเนาะค่ะ ได้อยู่กับพ่อกับแม่จนเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่จ้ะ แนวใดอยากเฮ็ด แนวใดอยากเว้า แนวใด แต่ว่าเพิ่นสิอยู่ในใจเฮาตลอดเวลา พ่อแม่เฮา บ่ได้ว่าอยู่ว่ายามเทศกาลนี้ ไปรดน้ำลูกเด้อ ไปสรงน้ำพระ ไปสรงน้ำธาตุ เพิ่นสิอยู่ในนี่ล่ะค่ะ บ่ไปสรงก็อยู่ในนี่ล่ะค่ะ ไปสรงก็อยู่ในนี่ล่ะค่ะ เพิ่นบ่ได้ไปไส เพราะเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เฮา เลือดเนื้อเชื้อไข DNA ของเพิ่นอยู่นำเฮาเบิด เพิ่นเลยบ่ได้ไปไส ก็เลยอยู่นำเฮาค่ะ เป็นความภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่เนาะ นี่ก็คือความคนกตัญญูผู้หนึ่งที่เฮาสามารถยกย่องเจ้าของได้ กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี เฮาก็มั่นใจได้โลดค่ะ ผู้ใดฮักพ่อฮักแม่ เจ้าของก็คือคนดีผู้หนึ่งเนาะค่ะ ฮักแบบใดก็ตามสังคมเพิ่นฮัก แต่จิตใจอันลึกซึ้ง จิตใจอันดีงามนี่ เราจะรู้ด้วยตัวเราเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็โสเสคุยกันไป พอได้คลิปยาวค่ะ คลิปยาวคือ 3 นาทีขึ้นเด้ เพิ่นได้ว่าคลิปยาว คลิปสตรีม เพิ่นว่าให้ได้คุยกัน ให้ได้แสดงตัวตนว่าฉันนี่คือไผเนาะค่ะ บ่แม่น AI มาเล่นนำเพิ่น AI นำกัน เพิ่นบ่มักมัน AI นำกันเด้ค่ะ เพิ่นย้านเฮาเป็นนั่นการ์ตูนแหม เป็นโรบอทโรหยังไปจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นได้ว่าเฮาเป็นคนอยู่ไสอยู่ไสจั่งซี้ อันนี้ก็คือคลิปสตรีมเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จะได้แล้วตัวนั้น